คนที่เขาไม่ชอบเรานะคะ อะไรเลยนะ คือสาเหตุหลักๆนะคะที่ทำให้เขาเนี่ยไม่ชอบเราหมั่นไส้อิจฉาเรานะจ๊ะมาจ้าเรานะคะ จะไปเจาะลึกถึงจิตใจใครคนนั้นกันดีกว่าคนที่เขาเนี่ยไม่ชอบเรานะคะแม่หมอขอห้าใบจ้า ทำไมทำไมเขาหมั่นไส้เราเรื่องอะไรอิจฉาเราเรื่องอะไรนะคะ เขาถึงได้ไม่ชอบเรานะเอามาดูกันเลยแม่หมอขอห้าใบจ้า อ่ะใบแรกนะคะ Wheel of Fortune จ้า ใบที่สองถ้า Queen ถือไม้ค่ะ Strength ว้าว King ถือไม้นะคะ และสุดท้ายสองไม้ โอเค แม่หมอเข้าใจแล้ว ใต้สำรับนะคะเป็น The Fool จ้าอ่ะ เอ่อมีความรู้สึกว่าชาว Random นี้นะคะ พลังงานส่วนใหญ่นะ เป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนแบบว่ามีความเป็นผู้นำในตัวสูง เอ่อเป็นคนที่ใครๆมักจะมาถามความคิดเห็นคุณนะเออนึกออกแบบคุณคุณจะมีความเป็นผู้นำแล้วคนรอบข้างอ่ะอ่ะอย่างเช่นบางคนทำงานหรือเรียนอะไรเงี้ย มักจะต้องมีคนเข้ามาถามขอความคิดเห็นจากเรา ขอคำแนะนำขอให้ช่วยชี้แนะแนวทางให้เขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณเนี้ยแล้วคุณก็จะมีความเป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่เหมือนกับว่า เออใครก็ได้ใครก็สามารถเข้ามาพูดคุยมาอะไรก็กับคุณได้เลยมีทั้งความอบอุ่น มีทั้งความเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเอ่อเป็นความมีความเป็นผู้นำแล้วก็มีความใจดีอะไรต่างๆนะ ซึ่งตรงนี้แหละมันเป็นสาเหตุหลักๆเลยค่ะที่ทำให้คนที่เขาไม่ชอบเราเนี่ยนะเขารู้สึกแบบหมั่นไส้เราตรงนี้อ่ะอย่างเช่น เอ่อในความเป็นผู้นำของคุณอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เขาแบบว่ารู้สึกว่าเราเนี่ยแหม ทำไมแบบชอบทำตัวเป็นผู้นำจังทำไมเก่งจังอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะเกิดความแบบอิจฉาเล็กๆอะไรเงี้ยในจิตใจแล้วก็เวลาที่คุณเนี่ยใจดีกับใครต่อใครเงี้ยเขาก็มักจะคิดว่าแหมทำเป็นใจดีเสแสร้งหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปเนี่ยค่ะมันคือความคิดของคนที่เขาเหมือนมีอคติต่อเราหมั่นไส้เรานะจ๊ะเนี่ยค่ะก็คือสาเหตุเลยคือเหตุผลหลักๆเลยนะคะที่ทำให้เขาเนี่ยนะคนที่ไม่ชอบเราเนี่ยเขาเขาหมั่นไส้เราไม่ชอบเราตรงนี้เราก็อิจฉาเราด้วยจ้าเออนะจ๊ะอ่าก็ใครจะคิดอะไรยังไงกับเราก็ช่างเขานะคะปล่อยเขาเราก็รู้อยู่แก่ใจนะคะว่าเราเป็นคนยังไงขอแค่เราเป็นตัวของตัวเองนะคะ ทำดีในแบบของเรานะคะก็ไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปใส่ใจคนที่เขาไม่ชอบเรายังไงเขาก็ไม่ชอบเราอยู่ดีจ้าปล่อยไปเลยจ้า